สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด เป็นสถาบันการเงินประเภทออมทรัพย์ ได้ก่อตั้งและจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2501 โดยจัดตั้งขึ้นตามความดำริของบรรดาครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดปทุมธานี ที่มีความเห็นพ้องต้องกัน ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูและเครดิตสำหรับคนที่มีเงินเดือนในหมู่ครู ใช้ชื่อขณะนั้นว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัดสินใช้ในการจัดตั้ง โดยมีนายสุขุมชยสมบัติ ศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานีในสมัยนั้นเป็นผู้ดำเนินการ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดปทุมธานี ให้อยู่ดีกินดี มีสันติสุข ตลอดจนจัดสวัสดิการรูปแบบต่างๆ โดยแรกเริ่มมีสมาชิก 650 คน ทุนเรือนหุ้นหุ้นละ 10 บาท จำนวน 13,180 บาท ซึ่งปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัดตั้งอยู่เลขที่ 62/1 ถนนพัฒนสัมพันธ์ ตำบลบางปรอด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี จากวันนั้นถึงวันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้ดำเนินงานรับใช้มวลสมาชิกเป็นเวลามากกว่า 65 ปี ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินงานชุดปัจจุบัน ได้พยายามเร่งรัดพัฒนาสหกรณ์ให้ก้าวไปสู่การเป็นสหกรณ์ชั้นนำ เติบโตจากการรวมพลัง และการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของมวลสมาชิก เป็นองค์กรทางการเงินชั้นนำในอนาคต และก้าวไปสู่วิสัยทัศน์การพัฒนาที่พึงปรารถนา ปลอดจากผลกระทบในการปรับโครงสร้างส่วนราชการใหม่ เป็นองค์กรการเงินที่ให้บริการอย่างเสมอภาค โปร่งใส รวดเร็ว เป็นธรรม และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรเพื่อสมาชิก มีการบริหารงานที่เข้มแข็ง บุคลากรมืออาชีพ ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล การบริการของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด เราให้บริการโดยใช้ระบบ One Stop Service โดยบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีความสามารถ ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์สุจริต และมีจิตสำนึกในการให้บริการแก่มวลสมาชิก สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด บริหารงานโดยคณะกรรมการชุดที่ 67 โดยมีนายสำเริงทองมอนเป็นประธานกรรมการ และมีคณะกรรมการแต่ละคณะประกอบด้วย 1. คณะกรรมการอำนวยการ มีนายสำเริงทองมอนเป็นประธาน 2. คณะกรรมการสวัสดิการ มีนายสำเริงทองมอนเป็นประธาน 3. คณะกรรมการเงินกู้ นายโกเมศสุดประเสริฐเป็นประธาน 4. คณะกรรมการการศึกษา นายนิยมคงสำราญเป็นประธาน 5. คณะกรรมการประนอมหนี้ นายนิเวศเกิดปราดเป็นประธาน ปัจจุบันนางสาวเพ็ญศรีอังคชัยวณิชสกุล รักษาการผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้ดำเนินงานเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงหลักการ อุดมการณ์ และการให้บริการต่อสมาชิกอย่างเท่าเทียมกัน สามารถสร้างความไว้วางใจให้แก่มวลสมาชิกได้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด มีสมาชิกกว่า 6,200 คน และมีทรัพย์สินรวมกันกว่า 5,000 ล้านบาท ด้านการให้บริการแก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้มีการจัดรูปแบบการให้บริการแก่มวลสมาชิก โดยมีการให้บริการแบ่งออกเป็น 3 ด้านดังนี้ 1. การส่งเสริมการออม 2. การบริการด้านเงินกู้ 3. การบริการด้านสวัสดิการแก่มวลสมาชิก การบริการด้านส่งเสริมการออม มีการให้สมาชิกส่งค่าหุ้นรายเดือน และได้รับปันผลเมื่อสิ้นปีบัญชี มีการรับฝากเงิน โดยให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าสถาบันการเงินทั่วไปดังนี้ 1. เงินฝากออมทรัพย์อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ต่อปี 2. เงินฝากออมทรัพย์พิเศษอัตราดอกเบี้ยสูงสุดร้อยละ 1.75 ต่อปี 3. เงินฝากออมทรัพย์ประจำ 24 เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ด้านการให้บริการเงินกู้ 1. เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน ให้กู้ได้ไม่เกิน 200,000 บาท ผ่อนชำระภายใน 12 เดือน 2. เงินกู้สามัญให้กู้ได้สูงสุด 2,500,000 บาท ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 150 งวด 3. เงินกู้สามัญหุ้นค้ำประกัน กู้ได้ร้อยละ 90 ของหุ้น ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 150 งวด 4. เงินกู้สามัญสวัสดิการ กู้ได้ 500,000 บาท ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 150 งวด 5. เงินกู้สามัญเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กู้ได้ 3 ล้านบาท ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 180 งวด 6. เงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะสงเคราะห์ กู้ได้ 5 ล้านบาท ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 360 งวด โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน 7. เงินกู้พิเศษเพื่อวัตถุประสงค์อื่น กู้ได้ไม่เกิน 2,500,000 บาท ส่งชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เกิน 360 งวด โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ด้านสวัสดิการที่จัดให้กับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และมีการวางแนวทางในการจัดสวัสดิการให้กับมวลสมาชิก ซึ่งในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิต มีการมอบเงินสวัสดิการสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท ตามอายุของการเป็นสมาชิก ในกรณีที่บิดา มารดา สามี ภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเสียชีวิต สมาชิกจะได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ศพ 5,000 บาท สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ยังได้เป็นศูนย์ประสานงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสสอค สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือสสชสอ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต ได้รับเงินสงเคราะห์จำนวนสมาคมละ 600,000 บาท สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ออมทรัพย์ไทย หรือสสสท อายุไม่เกิน 70 ปีสมัครได้ และสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกขบวนการสหกรณ์ไทย หรือสสสก อายุไม่เกิน 40 ปีสมัครได้ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต ได้รับเงินสงเคราะห์จำนวนสมาคมละ 200,000 ถึง 400,000 บาทโดยประมาณ และยังจัดให้มีประกันกลุ่มอีก 3 แผน ผู้เสียชีวิตจะได้แผนละ 300,000 บาท รับสมัครสมาชิกที่อายุไม่เกิน 65 ปี สมาชิกที่เกษียณอายุราชการจะได้รับเงินจำนวน 300 บาทต่อปี ตามอายุการเป็นสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัด ได้เล็งเห็นในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กร และมีการวางนโยบายในการพัฒนาองค์กรให้เป็นที่ยอมรับ และทัดเทียมกับสหกรณ์ออมทรัพย์อื่นๆ รวมถึงสถาบันการเงินที่มีอยู่ในปัจจุบัน จึงได้จัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ อาทิเช่น 1. โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมสหกรณ์ออมดีมีความสุข กิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 2. โครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท จากอัตราร้อยละ 7 บาทต่อปี ให้เหลืออัตราร้อยละ 6 บาทต่อปี มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 3. โครงการการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สมาชิกมีศักยภาพในการชำระหนี้ มีเงินได้คงเหลือน้อยกว่าร้อยละ 30 ของเงินรายได้ 4. โครงการพัฒนาอาชีพให้กับสมาชิกสหกรณ์ 3 กลุ่มอาชีพได้แก่ 1. กิจกรรมสร้างอาชีพธุรกิจออนไลน์ 2. กิจกรรมแปรรูปอาหารทำเบเกอรี่ 3. กิจกรรมการทำธุรกิจขายตรงแบบ Multi Level Marketing หรือ MLM 5. โครงการศึกษาดูงานและกิจกรรมในการเข้าร่วมการอบรม การให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภายในองค์กร รวมถึงการพัฒนาการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการแก่สมาชิก ซึ่งทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของสมาชิกที่ได้เข้ามาใช้บริการกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีจำกัดได้เป็นอย่างดียิ่ง